พระอานนท์ท่านทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าคนที่จะไปสวรรค์นิพพานนี่กับคนที่จะลงนรกมีจำนวนมากน้อยต่างกันอย่างไรบ้างนี่พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ก็รับสั่งว่า โคตัวหนึ่ง มีกี่เขาอานนท์มีสองเขา แล้ว ขนของโคละมีกี่ขนนับไม่ได้เลยฟังสิ นี่ละอานนท์คนที่จะมีนิสัยปัจจัยรักศีลรักทานการกุศลมีจำนวนเท่ากับขนเขาโคแต่คนที่มีความพอใจสมัครรักใคร่ต่อการทำความชั่วช้าละมก นี่มีเท่ากับขนโค โคตัวหนึ่งมีขนมากขนาดไหน เนี่ยพวกจะ ลงทางต่ำลงแดนนรกเท่ากับขนโค พิจารณาสิมันต่างกันยังไง